สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เอ พี เก้าเก้า Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ WESTHUNTER นะครับเป็นรุ่น HD FFP นะครับ สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ นะครับ FFP นะครับที่ลิงขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์เนี่ย สี่สิบสี่มิลท่อ สามสิบ นะฮะปรับ ปรับหลาด้านข้างนะครับนะฮะ แล้วก็ท่อ สามสิบ ปรับตาขยายก็ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับนะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ นะฮะสั้นยาวนะฮะถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับไม่ต้องใช้งานเลยนะฮะ ตัวนี้ปรับหลาด้านข้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ ปรับสูงต่ำปรับ zero ได้ตัวนี้เวลาปรับให้ยกก่อนนะยกขึ้นนะครับให้ปรับ นะครับยกก่อนนะฮะแล้วก็ปรับนี่เหมือนกันนะฮะยกขึ้นแล้วก็ปรับ ตัวนี้ปรับหลาด้านข้างนะฮะ ปรับที่สูงสุดได้จะประมาณสักหกร้อยหลานะฮะสูงสุดนะ ไปจนถึง infinity เลยนะครับ ต่ำสุดน่าจะอยู่สักสิบห้าหลานะครับปรับได้ต่ำสุด นะครับสิบห้าหลานะครับ ต่ำสุดนะครับ ของแถมนะฮะ แท่งเหล็กนะครับ แท่งเหล็กหนึ่งตัวนะครับสำหรับปรับซูมนะฮะ แล้วก็ขาแข็งแรงนี่หนึ่งคู่นะครับ ท่อบังแสงหนึ่งตัวนะครับ ฝากระดกนะครับ หนึ่งคู่นะฮะ ปากแก L ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัว ไขควงนี่สำหรับปรับ zero นะครับหนึ่งหนึ่งตัวนะฮะ ผ้านะครับ ผ้าหนึ่งผืน เป้านะฮะ แล้วก็คู่มือเขาพร้อมรับประกันหนึ่งเล่มนะครับ สินค้ามีรับประกันหลังการขายนะครับนะครับ ขนาดของเขานะครับ HD สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ FFP น้ำหนักเขาก็อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบกรัมนะฮะ ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด ซีเอ็ม นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ นี่ครับเส้นเลนเขา เป็น FFP นะครับเส้นเลงนะครับมีตัวเลขที่เส้นเลง นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับนะฮะ ราคา นะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ